ก็รีบบ่ได้ก็ยากพี่ปีละเด้อบัดนี้
โอ้นั่นน่ะ
สวัสดีครับพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผมวันนี้ รถเคอรี่มาส่งนะครับนี่รถเคอรี่เด้อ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 เคอรี่แบบว่าคู่คู่ปรับดาวนะครับผม <laughs> คู่ปรับน้องดาวครับมาที่ไหนหยอกกันครับดูนะมาเลยครับมาเลยครับ
พี่ปีนี้ทำไมพี่
โอ้ยลงมาลงนะพี่ปีแล้วปะเนี่ยพี่ปี
เวลาเฮ็ดเสร็จบ่เก็บไปขาย
นี่ครับ โอ้ยโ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 ย
เฮ้ยเฮ้ย
โมโหโมโหโมโห โมโหให้รถเคอรี่แต่ว่ามาลงพี่ปีได้ไงครับ พี่ปีนะคะ พี่ปีงงเลยดาวทำอะไรคะ นี่ครับรถเคอรี่ ขาประจำ ส่งของบ้านน้องดาวนะครับผมวันนี้ นู่นส่วน พ่อเลินนะครับผมพา แม่แป้งแล้วก็ พี่เดือนนะครับผมเดินออกกำลังกายอยู่ในถนนนะครับโน่นมองเห็นไกลๆนะครับผมเห็นออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับผม
เดี๋ยวเขาก็ได้ใจให้อีกละถ้าเบิ่งเด้อพี่ปีนั่นนั่นนั่นแม่บอกว่าท่านได้ขาย
อ๋อ ส่วนเด็กๆก็อยู่ข้างในครับวันนี้ฝนตกนะครับผม ลมแรงมาก วันนี้เรือ เลือดลักนะครับอยู่ข้างนอก มีสามเชือกนะครับผม ดูแล้วพากันขึ้นห่านโอ้ขึ้นห่านผู้กองหน้าห่าน เยอะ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 กันเยอะกันเยอะกัน <laughs> โอ้ ดูครับ มามามา <laughs> อย่ามาเอาของผมพี่ปี ออกแต่แม่พี่ปีนั่น ที่ดาวเด้อที่ดาวเด้อนี่
อันนั้นก็เขาเฮงเฮงเฮงคนกว่า
<laughs> ตั้งนี้กระดุดพี่กระดุดมาหาน้องอ้าวดาวขึ้นแล้วนะครับผม ดาวขึ้นห้านแล้วผู้กองหน้าห้าน
เขาเฮ็ดปานใดก็ยังดูหาน้อง
เอาครับ
แทนที่สิย่านเจ็บย่านหยังบ่มีเลย
เสร็จเป็นของผมผู้เดียวแหละครับ
บ่กี่โบมันตกลงมา
กินจะไปกินมาไม่แม่นไปติดตอดติดบ่เนี่ย เออตาเหลือกดาวตาเหลือกหิวจนตาเหลือก เออแข้งข้อนั่นบ่เนี่ย
ก็อีกตาสิง
แข้งข้อ ออกเด้อพี่ปีออกเด้อออกเด้อพี่ปีออกเด้อ
เงี้ยก็ออกแล้ว
<laughs> ออกเด้อครับ
อีตาปอกไข่อีตากินไว้
เอ้ยเดี๋ยวครับสองพี่น้อง ส่วนเรื่องรักก็อยู่ข้างๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เข้ามาสนับสนุนครับเด็กๆขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม วันนี้อาจจะไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าสัญญาณไฟดับเน็ตไม่ดีนะครับผมก็เลยได้ถ่ายถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผม ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม วันนี้หญ้าคงจะสดชื่นครับผมฝนตกโอ้โห นานเลยครับผมวันนี้
ของพี่สมรักสิบวีครับแม่วอน
ออกแล้วพี่ปีออกแล้ว
แต่ว่าเลิกด้วยเมื่อไรเด้อพี่เอ้ย
หิวครับหิวครับผมหิว อ้าวได้เวลาเล่นต่อแล้วครับผม อันนี้เด็กๆก็ทยอยกันกลับบ้านแล้วหลังจากฝนตกนะครับผม เหลืออยู่ สองหนุ่มหนึ่งหญิงครับผม อ้วนเลิศลักษณ์ปีใหม่ อันนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับผม ตอนเย็นสงสัยว่าจะมาอีกนะครับผมเสียงฟ้าร้องคุ้มคำคุ้มคำ
แล้วมันก็บอกนาโน่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวถึงนาโน่เด้เดี๋ยวเจอนาโนเดี๋ยวเจอนาโน
เยอะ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 
เหลืออีกสองวีนะครับกล้วยเรานะครับผม
ดู
เอา
เหลืออีกสองวีนะครับ
เอาไปอัน
วันนี้สนุกมากครับผม
ตัวละสองหวีเอาไว้ยีเงี้ยนข่อย
ทั้งสนุกทั้งกลัวทั้งฟ้าทั้งลมนะครับผมดีที่มาอยู่ข้างใน โรงช้างของน้องดาวนะครับผม อัดแหง่เลยครับผมแหง่ปลากระป๋องไว้ครับ จับเด็กๆครับ ช้างสิบเชือกนะครับผมเก้าเชือกสิบเชือกนี่มาอยู่ข้างใน โรงช้างของพ่อเรือนนะครับผมเพราะว่าทั้งฟ้าทั้งลมแรงมาก นี่น่ากลัวมากครับหมู่บ้านช้าง ฝนตกแรกๆนี่น่ากลัวเพราะลมทั้งฟ้านี่มาก่อนเลยนะครับผม เมื่อกี้ก็ไปดูแม่ตาย ทำความทำความสะอาดให้นะครับผม แล้วก็ตอนเย็นก็จะเอาเข้าข้างใน
เหลืออีกสองหวีครับกล้วยเรา สองหวีสุดท้าย
นี่ปล่อยพี่ปีเลยครับผมไม่หนีน้องไปไหนนะครับผม
ก็เริ่มร้องแล้ว เดี๋ยวสองหวีสุดท้ายครับสองหวีสุดท้าย
ไม่หนีน้องรักน้องมากนะครับผม ตามติด น้องไปไหนหนูไปด้วยพี่ปีไปด้วย เดี๋ยวก็จะพากันเดิน
ของพี่ฝน
มีเลือดลักอยู่ข้างนะครับผมเนาะเลือดลักขนาดอยู่ข้างนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ดูครับทั้งกินไปกินมาแล้วก็เล่นครับ
ผู้ใดก็ให้ให้ไม่เป็น
โอ้ย <laughs> อ่า
พี่ฝน พรุ่งนี้เรา ก็มีเรียนพิเศษต่อนะครับผม
ดาวครับ ดาวครับ
เดี๋ยวกล้วยมือออกจากมือ
ครับกินแล้วก็วิ่งเล่นออกกำลังกายใหญ่เลยครับ
บาทไม่ต้องคูณ ห้าสี่
เออ เอ๊ะเอ๊ะไปไม่ได้เลยนี่
<laughs>
ไปไม่ได้เลยอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้วนอ้วนอ้วน ดูครับ นู่น ไปหาเลือดรักแล้วครับผม ไปหาเลือดรักนู่นผู้บ่าวเลือดรักกอดสาวแล้ว กอดเสือสาวปีใหม่แล้ว อ้วนว่ามาเลยมาเลยพี่ปีพี่ปีของผมนะ เอมาเล่นกับผมเลย นี่ครับเสียงได้ยินที่ได้ยินก็เสียงฟ้าร้อง ร้องปุ๊บปักปุ้งปัง น่ากลัวมากครับวันนี้ เพราะว่าตอนกลางคืนนี้คงจะมาอีกแน่เลย เอาเล่นด้วยกันสักพักเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวพ่อก็จะพากลับ ให้อยู่กับน้องสักหน่อย
ครับมาเร็ว เดี๋ยวครับมาเร็ว เอา ครับมาเร็วเสียงเลย ผลไม้ ผลไม้เอาไว้
ดูครับโอ้โหวันนี้พุงพุงโตเลยครับผม วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยครับผมไปอีกวันนะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับผม
พรุ่งนี้จะเอาน้องเลิศรักนอนกับดาว
ดูครับอ้วนมากเลย
คืนนี้ได้
พี่ปีได้มาอยู่ บ้านดาวนี้ มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม เขาบอกว่าไอ้ขี้โพดอกเถาเขาว่าพุ่ง พุงนะครับนี่ครับพี่ปีเรา
แม่จะอยู่ในเก้าอี้
เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เป็นสาวแล้ว จักหน่อยโตไปผู้บ่าวก็หาติดแล้วผู้บ่าวตามติดผู้บ่าวหลาย น้องดาวอันนี้ พี่ปีของผมเด้อจองไว้ก่อนเด้อ เอาเอาเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดดันดันดัน <laughs> ไอ้ย
<laughs>
คัน นี่ครับว่าอยู่ใน โรงช้างจะมีต้นไม้เนี่ยทำไว้มาฝังไว้ให้เขาถูเวลาหน้าหน้าฝนนี่จะมียุงมีอะไรจะได้สีนะครับ คัน
ฮัลโหลค่ะ
จะเป็นที่ผูกไว้ให้เด็กๆด้วย
ฮัลโหล มันก็คงรับไม่ได้นะเพราะมัน ฮัลโหลค่ะ
โอ้ย มาดูทางนู้น ทางนู้นพ่ออ้วนพ่ออ้วนกับมิ่ง วิ่งไปแล้ว ปล่อยมิ่งเล่นอยู่บ้านนะครับผม
บ้างโทรมาเหรอ กลับบ้านกับพี่ฟางไหม ทำไหม เดี๋ยวฟังทำกัน ยังไม่ได้เล่นเลยยังไม่มา
นะครับโอ้ยโอ้ยดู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 ครับ น้องอ่ะ
หนูกลับไหมหนูไปอยู่นะ
อาคาสีพี่ครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็เอามาแล้วเอาดัน ดันดันดัน
คนยกเขา
โอ้ เอฟ ซี น้องดาวมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี น้องดาวมาแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> ได้อะไรมาเนาะนี่คุณยาย ผักแค่
มึงรู้เรื่องเลย โอเค
เอาแค่มาให้ คุณแม่ของแม่บอลนะครับผมสงสัยมารับน้องฟาง
สนุกไหม เย็น โอ้สนุก
ยุปั๊บ
เดี๋ยวก็ทีมึงนะ
ปั๊บปั๊บ กินแล้วกินอิ่มแล้วออกกำลังกายครับโชว์กำลังแล้วครับโอ้โห
จัดไปกิจกรรม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์กำลังแล้วครับผม
ผู้ใดแบบ
อ้วนอ้วนใครจะกินครับอ้วน
ว่ามันไหล
อ้วนแล้วอ้วนแล้วมากินเร็วเร็วเร็วใครจะกินเอาเดี๋ยวครับ
สามตัวโอ้สามสี่ห้า
ครับ
ไปเรื่องแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ยดูครับพี่กับน้องกัน
สันทับกล้วยมามาเบะสันวิ เอ้ยอย่าเลย ทำไม
อ่า เล่นกันค่อยๆลูกเล่นกันค่อยๆ เล่นกันค่อยๆลูกอ่าเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันครับ เดี๋ยวผอจะมาคุมเด็กๆก่อนเล่นด้วยกันครับเล่นค่อยๆนะครับไม่ดื้อนะครับ ไม่ดื้อนะครับ อืม ดาวตามฉายาครับดาวมันร้ายถ้าพ่อผมไม่อยู่ แต่พี่ปีชอบครับ ยังไง พี่ปีก็เล่นกับดาวเหมือนเดิม อันนี้เอา ขอจับเนี่ยพี่ปีจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย ดูครับ พี่ปีก็จะปีนออกไปไหนอ่ะ พี่ปีรั่วอ่ะปีรั่วออกไป วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ support ช่องให้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผม อุ้ยเสียงผู้ใดตดวะปีใหม่ โอ้นะครับเสียงได้ยินนะครับเสียงฟ้าร้องนะครับผม ใส่ว่าฝนใกล้จะมาแล้วครับผม วันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับที่
ค่ะเดี๋ยวค่อยให้อ้นไล่
เข้ามาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เด็กๆวันนี้แล้วก็ทุกๆทุกวัน ก็ สิ่งที่ เอฟ ซี ทำทุกวันก็ ย้อนกลับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คิดสิ่งใดจะทำสิ่งใดมีธุรกิจการงานก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาสำเร็จทุกประการนะครับผม โอ้ยเห็นแต่ด้านหลังเลยครับวันนี้โชว์ตูดทั้งสองตูด ตูดพี่ปีก็ตูดน้องดาวเอ้าสีกันแล้วครับ สีแล้วครับผม
โอ้โหปีใหม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
ก็อย่าลืม เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้ย
บ๊ายบาย สวัสดีครับเอาใจสวยปีใหม่ครับ ใจสวยลูกโอ้ยพอจ้าแล้วครับ <laughs> ติดน้องเฟียน้องไม่ห่างเลยครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ